สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินในเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ และแถมที่งอกชายคลองให้อีกฟรี ล้อมรั้วเรียบร้อยอย่างแน่นหนาและปลอดภัยค่ะ ในราคา แปด ล้านบาทนะคะทุกท่าน ได้ทั้งบ้านและที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีโฉนดเป็นนสสี่จครุฑแดง พร้อมโอนได้ในทันทีค่ะ ตัวบ้านใหญ่นะคะ มีขนาด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ หนึ่ง ห้องครัว มีโรงจอดรถสามารถจอดได้หลายคันมากนะคะ จอดได้เป็น สิบ คันเลยค่ะ แถมแอร์ให้ฟรีอีก สี่ ตัวนะคะทุกท่าน ในพื้นที่รอบตัวบ้านเป็นสวนผลไม้นะคะ มีผลไม้หลายๆอย่างนะคะ เช่น ลองกอง มังคุด ลิ้นจี่ เงาะ มะปราง ขนุน และมีห้องเช่าอยู่ ห้า ห้องนะคะทุกท่าน อยู่นอกรั้วบ้านใหญ่นะคะ มีน้ำประปาเป็นน้ำบาดาลนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดคลอง สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะทุกท่าน ใกล้สนามบินอู่ตะเภาไม่เกิน ห้า กิโลเมตร ใกล้เซเว่น ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์เพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้โรงเรียนห่างจากทะเลเพียง สิบ กิโลเมตรนะคะ คมนาคมสะดวกสบายสามารถเข้าออกได้หลายทางค่ะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อสายตรงหาคุณบุรินทร์ได้เลยนะคะ เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะทุกท่าน เบอร์ติดต่อพร้อมทั้งรายละเอียดแอดมินใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองคลิกเข้าไปรับชมกันนะคะทุกท่าน ในราคาสุดคุ้มนะคะ บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งไร่แถมที่งอกชายคลองด้วยนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยแบบนี้ในราคา แปด ล้านบาท ราคานี้นะคะจะไม่เปลี่ยนแปลงจนกว่าจะถึงกลางปี หกห้า นะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ พื้นที่จริงสวยกว่าในรูปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินต้องขอลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ